ice cream burn t h at ice boy walk in g n o w that side yo they can't tell me why w o r d i don't need no last อเอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านกันก่อนด้วยนะครับตอนนี้น้องๆน,นะครับกำลังอยู่ในช่องของพี่ FF Gamer นะครับก็โอเคสําหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆน,นะครับไปแก้ซิมที่ไม่สามารถชําระเงินในเกมได้นะครับผมก พี่ได้ลง EP ที่2ไปแล้วนะครับสําหรับ EP ที่แล้วนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนเยอะมากครับทําไม่ได้ไม่เข้าใจบางส่วนนะครับสําหรับคลิปนี้พี่จะมาอธิบายให้แบบละเอียดเลยขอแค่น้องๆดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับแล้วน้องๆจะทําได้แต่เกิดน้องๆทําไม่ได้เนี่ยพี่ไม่คิดว่าน้องๆทําถูกหรือทําผิดนะครับหรือว่ามันอาจจะหมดเวลาการลงทะเบียนแล้วหรือยังนะครับก็คืออ่ะมันมีน้องๆขอมาเยอะมากครับ ตรงนี้เลยครับอะสำหรับความคิดเห็นที่น้องๆมินมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็โอเคแดีวเรามาดูทางด้านของตรงนี้กันก่อนนะครับน้องๆคือเนี่ยด่วนลงทะเบียนแสดงตัวตนภายใน31ตุลาคม2563นะครับมีเช่นนั้นจะไม่สามารถใช้บริการชำระสินค้าและบริการบน เลหน้าเพนะครับสินค้าหรือเติมเกมผ่านไลน์ผ่านอะไรทุกอย่างครับอตามข้อกําหนดของธนาคารแห่งประเทศไทยลงทะเบียนคลิปนะครับก็คือเขาส่งลิงก์มาที่ตรงนี้แล้วนะครับสําหรับน้องๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ลิงก์แบบตรงเนี้ยสีฟ้านะครับมันไม่ขึ้นในข้อความหรือว่าน้องๆเพล่กดลบไปแล้วนะครับ <What? S 1> เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใ,ใต้คลิปนะครับงน้อง,องหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่จะกดคลิกเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็กดเปิด URL นะครับเชื่อมต่อคือใครนะครับอ่ะกดไปเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับนนี้ได้เข้ามาในระบบของ Google โทรศัพท์นะครับรอกันนิดนึงนะครับอ่ะแล้วก็จะมาอยู่ในหน้าแรกนะครับที่ทุกคนต้องมากันอยู่แล้วนะครับลงทะเบียน AAS นะครับ m p a y นะครับก็ลงทะเบียนเพื่อชำระสินค้าบริการผ่าน ais นะครับก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับผมมันจะมีอยู่ให้กรอกนะครับแล้วถ้าเรากรอกเนี่ยมันไม่ขึ้นข้างล่างตกลงเนี่ยว่าเป็นสีเขียวเนี่ยคือเราใส่ไม่ครบเบอร์นะทุกคนนะก็อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดพี่สาวน้องหรือพี่ชายน้องคนที่บ้านน้องเนี่ย ทำกันแล้วแก้ได้หรือว่าใช้บัตรประชาชนหรือว่าเบอร์นั้นไปแล้วคือน้องๆเนี่ยจะไม่สามารถเอาคลิปอย่างเงี้ยอย่างเคสนี้คือน้องๆจะไม่สามารถเอาเบอร์ที่พ่อแม่น้องหรือพี่นงน้องเนี่ยใช้แล้วมาลงทะเบียนได้อีกนะครับหรือว่าใครทําได้อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ลองทํานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของพี่นะครับ อ่ะน้องๆครับตอนนี้พี่ก็ได้กรอกเบอร์พี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้างล่างคําว่าตกลงเนี่ยมันขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับก็คือพี่ใส่เบอร์ถูกนะครับน้องๆหลังจากนั้นเนี่ยทั้งน้องใส่เบอร์แล้วมันขึ้นสีเขียวเนี่ยให้น้องๆกดตกลงไปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะกดตกลงเลยนะครับอ่ะเนี่ยพอพี่กดตกลงเข้าไปแล้วเนี่ยคือของพี่มันลงทะเบียนไปแล้ว มันไม่สามารถลงทะเบียนจำได้นะครับผมแต่ที่มีรูปที่เป็นของน้องๆที่สามารถทำได้นะครับพี่ได้มีเป็นตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่าน้องๆจะทำยังไงนะครับผมอ่ะก็ของพี่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับไม่สามารถลงทะเบียนจำได้ตอนแรกพี่อยากจะสอนน้องๆไงแบบใส่เลขป,ประชาชนยังไงนะครับใส่เลขหลังบัตรยังไงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเป็นตัวอย่างกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ออกจากหน้านี้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพจากน้องทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้พี่ช่วยสอนแก้นะครับก็พอน้องกดจากเบอร์มาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่หน้านี้นะครับผมก็ให้เราเนี่ยกรอกมาที่โทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้คือมันกรอกมาให้อยู่แล้วนะครับเราต้องกรอก เลขบัตรประชาชนนะครับพอเรากรอกเลขบัตรประชาชนแล้วเนี่ยให้เรามากรอกรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับส่วนรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับผมก็มันจะมีคําว่า M E 2อยู่ข้างหน้าคือมีกันทุกคนนะครับสำหรับขั้นตอนนี้น้องๆต้องใส่ให้ถูกกันด้วยนะครับส่วนวันเดือนปีเกิดเนี่ยน้องๆก็ต้องใส่ตามบัตรประชาชนเลยนะครับชื่อนามสกุลภาษาไทยนะครับ ก็ต้องใส่ตามบัตรประชาชนทุกอย่างเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับผมอะ่ะแล้ว,ลวถ้าเกิดเราใส่ครบแล้วเนี่ยมันขึ้นสีเขียวข้างล่างคําว่าจกลงเนี่ยให้น้องๆน,นะครับกดตกลงไปได้เลยนะครับผมอ,<ะ>อ่ะน้องๆครับก็หลังจากที่เรากรอกอะไรครบทั้งหน้าเนี่ยนะครับถ้ามันขึ้นสีเขียวเนี่ยให้น้องกดตกลงไปได้เลยนะครับ ก็คือมันถือว่ารหัสถูกอะไรถูกนะครับที่น้องก้อกไปเนี่ยส่วนตรงนี้คือต้องเช็คดีๆนะครับห้ามพลาดสักจุดเลยนะครับคือต้องเปะทั้งบัตรนะครับต้องเป็นบัตรของตัวเราเองนะครับผมก็จะพอเรากดจกลงไปนะครับมันจะขึ้นเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับผมอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นเริ่มวิดีโอคอนะครับก้อนอันนี้น้องๆถามกันมาเยอะมากทุกคนครับน้องๆถามมากันว่าพี่คะ พี่ครับกดวิดีโอคอไปแล้วคุยกับใครครับอันนี้น้องๆไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับน้องๆคือเรากดวิดีโอคอไปเนี่ยมันเป็นบอทดที่เขาอัดวิดีโอไว้นะครับมาคุยกับเรานะครับว่าเราต้องทําขั้นตอนยังไงนะครับก็คือเราเนี่ยต้องวางบัตรนะครับให้ตรงกับช่องนะครับที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องตรงหน้าเราด้วยนะครับถ้าบางคนหน้าไม่ตรงเนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับแต่พี่ทําครั้งเดียวพี่ทำทาได้ไงทุกคน นาพี่กไ็ไม่ตรงกับบัตรนะครับผมแต่บัตรพี่ตรงในช่องไงและหน้าพี่ก็ตรงในช่องเหมือนกันขึ้นมันเหมือนมันจสกแกนให้เราอะครับทุกคนแต่พอเราสกแกนสําเร็จเนี่ยนะครับมันก็จะมาขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะน้องๆครับก็ก่อนที่น้องๆจะไปดูคลิปการแก้กันต่อนะครับก็มันมีวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่น้องๆขอมาเยอะมากพี่ครับ เปิดบริการกล้องยังไงครับก็น,นี่พี่จะมาสอนนะครับให้เราเข้ามาที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับให้เราเข้ามาที่การจัดการแอปนะครับผมตรงนี้นะครับผมพี่จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับพี่กดเข้าไปนะครับอ่ะแล้วก็เข้ามาที่รายการแอปนะครับ อ่ะพอเข้ามาที่รายการแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆก็เลือกเลยนะครับว่าน้องๆอยากจะเปิดบริการอันไหนนะครับผมก็น้องๆอาจจะมีเป็นเบราว์เซอร์นะครับพีก่ก็กดเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ามาเข้ากันที่การอนุญาตแอปนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับของพี่เนี่ยก็อนุญาตเป็นกล้องถ่ายรูปเป็นอนุญาตนะครับแล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยมันคือไม่ต้องเปิดครับน้องๆให้เราเข้าไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็กดอนุญาตแค่นั้นนะครับสําหรับเบราว์เซอร์นะครับก็จะประมาณนี้ส่วนบางคนอาจจะเป็นเข้าเป็นของ Google นะครับให้เรากดเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็เข้ามาที่การแจ้งเตือนเหมือนเดิมครับข้างๆการอนุญาตครับแอบอ่ะกดเข้าไปอนุญาตแอปแอปก่อนครับแล้วก็เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตได้เลยครับอันนี้ก็คือสําหรับน้องที่ยังไม่ได้เปิดนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมอสำหรับการเปิดกล้องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดน้องๆทําไม่ได้ก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับก็เดี๋ยวเราไปชมชิปกันต่อนะครับผมมันก็จะมาขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นลงทะเบียนเพื่อชําระสินค้าบริการผ่านเอเอสนะครับผมเราต้องใส่เลขบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนกับเบ,บอร์นี้นะครับผม อันนี้คือขั้นตอนจุดท้ายนะครับของการลงทะเบียนเราต้องใส่เลขบัตรประชาชนอ,อีกครั้งหนึ่งนะครับบนบัตรเรานะครับแล้วพี่ก็จะใส่ไปนะครับแต่พี่ไม่ได้ใส่นะทุกคนแล้วพี่ก็กดกดข้างล่างไงมันจะขึ้นเป็นมันจะขึ้นเป็นกดตกลงนะครับให้เรากดไปเลยนะครับถ้าขขึ้นสีเขียวนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นสีเขียวแล้วเรากดตกลงไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้วมีน้องบางคนมาบอกพี่ว่าผมลงทะเบียนผ่านขึ้นสาเร็จสมบูรณ์แล้วแต่ผมไปเติมเกมมันก็ยังเติมไม่ได้อันนี้พี่แนะนําให้น้องๆรีเซ็ตเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่หมดูนะครับถ้าเกิดน้องๆยังเติมไม่ได้เนี่ยพี่ขอแนะนําให้น้องๆไปแก้ที่ศูนย์กันดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้มากนะครับแต่เขาอยากจะมาแชร์นะครับ สิ่งที่พี่ทําได้นะครับ่ะก็สําหรับการแก้ของพี่ในวันนี้คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับรน้องๆหากน้องคนไหนยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถทักเฟซพี่มาคุยกันได้นะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมอ่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ